สวัสดีค่ะไทยนิยมครามสวยนะคะแม่สวยสกลนครนะ ตอนนี้เวลา 10 โมงแล้วพ่อเนาะ
โมงครึ่ง
เวลา 10 โมงครึ่งนะคุณแม่อยู่ที่อำเภอวานรนะคะ เดี๋ยวกำลังเดินทางกลับจังหวัดสกลนครนะคะสำหรับ FC ทุกท่านนะคะที่ F เสื้อยืด F อะไรเยอะแยะมากมายแล้วคุณแม่กลับไปจับให้ท่านเลยนะเพราะคุณแม่คิดเงินแล้วท่านก็โอนเงินมาเลยนะคะ วันนี้วานรฟ้าสวยมากเลยนะ วานรฟ้าสวยมากนะคะแล้วก็ บ้านนโมก็ได้ประมาณ 50% แล้วค่ะคุณแม่เอาสีมาส่งให้ช่างน้องบ้านนโมนะคะ ก็กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ น่าคาดว่าน่าจะ เดือนพฤษภา มิถุนาน่าจะเสร็จแล้วพ่อเนาะ
มิถุนาสมบูรณ์แบบ
ตอนนี้ก็จะทำรั้วนะทำรั้วหน้าบ้าน อันนี้กำลังวางผังทำรั้วหน้าบ้านนะคะ ทำรั้วหน้าบ้านภายในบ้านก็ เยอะกำลังปรับปรุง เสริมแต่ง บางส่วนนะคะที่ขาดแคลนนะสีคุณแม่ก็เอามาจากในเมือง ตอนนี้ก็ไม้ช่างตีแบบ บัวแต่งบัวนิดหน่อยนะโอ้ชอบฟ้าชอบฟ้าวานรมากเลยนะฟ้าสวยมากธรรมชาติฟ้าสวยมากเลยนะ ฟ้าสวยมากๆเลย ช่างคนนี้ดีนะช่างคนนี้เขาดูแลให้ดีมาก ของในนี้เนี่ยก็วางละเกะละกะก็ไม่หายนะพ่อเนาะ
ครับ
ดีมากเลยนะวันนี้เดี๋ยวคุณแม่กำลังเดินทางกลับสกลนครนะ คุณแม่มีชุดแบบนี้ขายถูกลดราคาหลายชุดนะท่านใดจะ F รอ F เลยนะคะ มีชุดสีดำแล้วก็ชุดสีโอ้เยอะเลยคุณแม่จะเอามาขายลดราคานะคะ ชุดเยี่ยมชุดแต่งแบบนี้เลย
ครับ
ขายลดราคาขาย299เองจากราคา900 900 800นะคะเนี่ยขาย แต่รอบนี้คุณแม่จะมาขายโปรโมชั่น290รอ F นะคะ มีสีดำ มีสีดำสียีนสีอะไรเยอะเลยเดี๋ยวคุณแม่ยกคลิปให้หลังจากกลับสกลนครเดี๋ยววันนี้เดินทางกลับ สกลนครก่อนนะคะ ถ้าใน F เสื้อผ้ามารอโอนเงินให้คุณแม่ส่งของให้วันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ